สลับรถนะครับผมปุ๊บ กลับมาที่ P1 เฮ้ยทุกคนดูดิช่างเฟี้ยวว่ะ เฮ้ย P1 แม่งอะไรที่แบบ สวัสดีครับวันนี้ลุงชาโดก็จะมาเปิดอู่ลุงชาโดอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ลุงก็จะทำการเอาซุปเปอร์คาร์มาแต่งซิ่งนะครับผมสไตล์ JDM นะเพราะว่าซุปเปอร์คาร์ส่วนใหญ่นะครับ มันจะไม่ค่อยมีชุดแต่งที่แบบเท่ๆนะทุกคนนะมีน้องๆหลายคนเรียกร้องแล้วก็ขอมานะผมลุงช่วยหาชุดแต่งใส่ซุปเปอร์คาร์หน่อยนะครับผมอ่ะวันนี้ลุงก็จัดให้นะผมด้วยการเปิดอู่ลุงชาโดนะครับผมโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับผมก่อนอื่นแล้วก็ไปเลือกซุปเปอร์คาร์1คันนะครับผมเดี๋ยวลุงจะให้ดูนะครับผมว่าซุปเปอร์คาร์แต่ละคันเนี่ยมันมีชุดแต่งอะไรบ้างนะ ดูจากคันนี้นะครับผมช่วงเนี้ยไอเนี่ยตั้งแต่พวก hypercar เนี่ยพวกเนี้ยจะไม่มีชุดแต่งเห็นไหม เนี่ยมันก็เลยไม่เจ๋งไงไม่เฟี้ยวไงทุกคนเห็นไหม เนี่ยอันนี้จะมีชุดแต่งอยู่นะทุกคนเห็นไหมนี่อันนี้จะใส่สเกิร์ตได้แต่ว่าก็ไม่สวยอะทุกคน นะก็เดิมธรรมดาไปครับดูดิ นี่อันนี้ก็พอได้อยู่นะแลมโบตัวนี้นะ ก็สวยอยู่ก็สวยอยู่แต่ว่ามันก็งั้นๆอะน้องๆยังไม่เท่อะ อ่ะเรามาดูคันต่อไปนะผมคันนี้ก็ไม่มีนะ นี่มาดูไอ้แมคคลาเรนนะผมนี่เป็นคันนี้ทุกคนนะที่มันเป็นชุดแต่งที่แบบกระหล่องป้องมากนะทุกคนดูดิ ยังกับแบบว่าชุดแต่งแบบของเด็กอะทุกคนดูดิ ไม่สวยเลยอะมาลุงก็จะเอาคันนี้ผมเป็น Mclaren P1 นะมาใส่ชุดแต่ง แบบเท่ๆนะทุกคนนะชุดแต่งบัคนั่นเองนะทุกคนนะกดซื้อไปเลยครับผม มาทีนี้เราก็มาทำการค้นหานะทุกคนนะ ค้นหาไอชุดแต่งนะว่าจะเอาชุดแต่งไหนมาใส่นะทุกคนลุงก็จะลองเอาชุดแต่งแบบไอพวก hypercar พวกไอซุปเปอร์คาร์ไอพวกรถญี่ปุ่นอะไรเงี้ย JDM มาใส่นะทุกคนนะ เรามาหาก่อนเลยครับผม วันนี้เราจะมาหาสักคันหนึ่งเอา X7 ไหมเดี๋ยวลองเอา RX7 นะทุกคนนะ มาใส่นะทุกคนนะ ปึ๊บนะครับผมนี่ มาดูชุดแต่งของ RX7 นะครับผม เป็นปีกนกนะปีกนกสเกิร์ตท้ายนั่นเองนะ นี่ทุกคนโอ้โหดูดิ แม่ง ตัวเนี้ยเท่นะทุกคนนะเนี่ยลุงว่าจะเอาไปเนี่ยเอาชุดแต่งเนี้ยไปใส่กระบะนะ อ่ะโอเคนะผมเรามาหากันเลยนะ ก่อนอื่นนะครับผมเราเริ่มตั้งแต่ ชิ้นที่1ก่อนเลยก็คือพวกค้นหาไอ้สเกิร์ตหน้าก่อนเอ้ยสเกิร์ตท้ายดิ ไอ้ตัวกันชนท้ายนะ แล้วเปิด GG ขึ้นมาครับผม กดไอ้สเกิร์ตอันที่2นี่นะนี่นะ เดี๋ยวเลื่อนมาตรงกลาง นี่นะนี่นะนี่สเกิร์ตท้ายอันที่2นะกด GG ขึ้นมาครับผม เหมือนเดิมกดเลือก CarParking นะแล้วก็เลือก3ขีดตั้งค่านะทุกคน นี้แล้วก็ตัว A นะ A no นีมัตนะผมนี่อันนี้ก็บันทึกไป กดค้นหานะครับผมด้วยเลข1นะแล้วก็กดประเภทก็คือตัว D D สีฟ้านี่นะครับผมกดค้นหา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่เจออะไรกดเปลี่ยนกันชนเป็นที่2นะครับผม เปลี่ยนกันชนเป็นที่2แล้วก็กด GG ขึ้นมากดเลข2แล้วกดคำว่าปรับแต่งนะ ปึ๊บไม่เจออะไรกด กันชนไปอันที่สุดท้ายแล้วก็เปิด GG ขึ้นมากดเลข3กดว่าปรับแต่ง ทีนี้ได้แล้วนะมันจะเป็นเลข3นะเรากดพับลงไปก่อนหรือกดปิดไปแหละแล้วกดไปที่ไอ สเกิร์ตที่เราจะเอาไปใส่ในซูเปอร์คาร์คันอื่นนะ ก็คืออันนี้นะทุกคนนะกดขึ้นมาแล้วอย่าพึ่งนะกดเปิด GG ขึ้นมาเหมือนเดิม มันจะมีเลขขึ้นมาทุกคนเห็นไหม65นะทุกคนนะ นี่เลยเราจะใช้ตัวนี้65ก็คือเอา65ไปใส่ข้างหลังนั่นแหละนะ ไปใส่ซูเปอร์คาร์นะครับผมแล้วก็เอาติ๊กออกไปนะครับผมไปที่ P1 เหมือนเดิม P1 นะครับผมกลับไปที่ P1 นะแล้วก็ เอาสเกิร์ต65นะครับผมไปใส่ตัว P1 นะครับผมกลับมาที่ P1 แล้วก็ไปดูชุดแต่งเขานะครับผม ชุดแต่งเขาจะมีแค่เนี้ย2อันนะเนี่ย กดอัน2ก็ได้แล้วก็กด เข้าไปนะครับผม GG นี่มันจะมีค่าแปลกๆอยู่นะ แล้วก็เปลี่ยนมันทุกค่าไปเลยนะครับผมไม่รู้ว่าตัวไหนกันแน่นะ หรือว่าเอางี้ถ้าใครอยากชัวร์นะทุกคนเราปิดไปก่อนนะกลับไปที่ RX7 ใหม่นะครับทุกคนมันจะหาได้ชัวร์กว่านี้นะครับผมคือจะรู้ว่าตรงไหนจะต้องเปลี่ยนนะ กลับไปที่ RX7 นะครับผมแล้วก็เปิด ตัวสเกิร์ตท้ายขึ้นมาใหม่ตัวนี้ แล้วก็ GG ขึ้นมาเนี่ยตรงนี้65นะทุกคนนะ ตัวที่ไม่ใช่65เนี่ยปิดให้หมดนะกดติ๊กถูกออกให้หมดนะ เหลือไว้แค่65ตัวเดียวนะทุกคนนะนี่นะแล้วก็กดพับไปกดหรือกดกากบาทไปแล้วก็ไปที่ P1 เลย กลับไปที่ P1 นะปึ๊บ แล้วก็ไปที่ชุดแต่งเขานะครับผม เดิมนี้มาก็จะเปิดดูนะกด GG ดูนะมันจะเลขอะไรเลข6นะทุกคนนะเห็นไหมที่เราติ๊กไว้ ก็คือเลข6นะชุดแต่งของเขานะผมให้เราทำการเปลี่ยนเลข6เป็น65นะทุกคนนะกดที่รูปดินสอนี่นะ ปึ๊บนี่เปลี่ยนเป็น65นะครับผมกดคำว่าใช่ ปึ๊บ มันก็มาแล้ว65นะครับผมให้เราการทำการซื้อนะ กดซื้อเลยปั๊บหรือเปลี่ยนสีก่อนก็ได้นะทุกคนปึ๊บทีนี้เราก็ไปสลับรถนะครับผมปึ๊บ กลับมาที่ P1 เฮ้ยทุกคนดูดิ ช่างเฟี้ยวว่ะ เฮ้ย P1 แม่งอะไรที่แบบ คือแบบอย่างเข้าอ่ะทุกคนดูดิคำท้ายตัว X ด้วย คือแบบใช่อ่ะทุกคนมันใช่เลยนะ ดูดิอู้อย่างสวยอ่ะทุกคน
Wow.
เฮ้ย เข้ามากเลยอ่ะเข้ากับรถมากเลยอ่ะ P1 อ่ะใส่คำท้าย RX7 อ่ะโอ้โห ใส่สเกิร์ตท้ายอ่ะปีกนกท้ายอ่ะ RX7 อ่ะอย่างสวยอ่ะทุกคนดูดิ เดี๋ยวลุงจะเอาลองไปใส่ใน Revo ดูนะทุกคนนะคิดว่าน่าจะเข้าอยู่นะ หา Revo ก่อน Revo นะครับผมแล้วก็เปิด Revo ขึ้นมาทีนี้ เหมือนเดิมนะไอตัวเนี้ยเนี่ยเห็นไหม เกิด GG ขึ้นมานะครับผมนี่เป็นเลข11นะให้เราเปลี่ยนค่าเป็น65เหมือนกัน กดใช่ กดปิดไปคันนี้แล้วก็กดซื้อนะทุกคนนะทีนี้ก็กดออกไปสลับรถนะครับผม ปึ๊บ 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 มาไหมมาว่ะทุกคนแต่ว่าไม่สวยว่ะ ดูดิ มันจมอยู่ข้างล่างแล้วมันก็ไม่สวยเหมือนของ ไอ อะไรนะ R35 นะทุกคน R35 จะสวยกว่านะเดี๋ยวลุงลองทำ R35 นะ R35 ลุงจำเลขได้เป็น188นะทุกคนนะลองใส่นะ188นะครับทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ กดที่ชุดแต่งเขาก่อนนะ ก่อนจะทำการเปลี่ยนค่านะทุกคนนี่ แล้วก็กด GG ขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนค่าตัวนี้ 11 นะเป็น188นะกดใช่ นะครับผมแล้วก็กดซื้อไปเลยทีนี้เราก็กด ไปสลับรถ ฮึบ ฮึบ ฮึบมาแล้วทุกคนเห็นไหม เนี่ยมันเข้ากว่านะคือเข้าที่สุดแล้วนะครับผมของ R35 นะถ้าเป็น RX7 มันจะเตี้ยลงไปนะครับผม RX7 มันจะเหมาะกับรถพวกซุปเปอร์คาร์อะไรเงี้ยนะทุกคนอ่ะมาดูคันต่อไปนะที่คนที่ลุงจะใส่นะ คันนี้คงไม่ใส่นะ คันนี้ไม่มีนะทุกคนนะพวกนี้ไม่มี นะครับผมอ่ะไปดูที่ new car แล้วกัน อ่ะไปดูคันต่อไปแล้วกันนะ ปักกี้นะ เดี๋ยวดูคันนี้แล้วกันอ่ะ มีหลายคันที่หลายคนที่อยากใส่นะอ่ะ มีแลมโบคันหนึ่งนะที่แบบว่ามันชุดแต่งมันสวยนะทุกคนนะ อเวนทาดอร์อ่ะ คันนี้หรือเปล่านะไม่จำไม่ได้เหมือนกันคันนี้ไม่สวยเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวลุงจะใส่คันนี้แล้วกันอเวนทาดอร์นะแล้วก็มีแลมโบอีกคันหนึ่งก็เป็น ไอพวกนี้นี่ไอพวก C8 ไอพวกนี้ก็ยังสวยอยู่ ยังได้อยู่ แต่ก็ยังไม่สวยเท่าไหร่นี่ไอ้นี่ ชุดแต่งพวกนี้นะเอาไปใส่ ในชุดแต่งของพวก แลมโบได้นะนี่มันก็จะสวยเห็นไหมแต่มันไม่สวยอะทุกคนดูเลย ลุงว่ามันก็เดินงั้นๆอะเห็นไหม มันไม่เท่อะ อ่ะเดี๋ยวเราเอาชุดแต่งนะครับผม ของพวก R35 หรือพวก RX7 ในนี้มาใส่นะ ในพวกเนี้ย นะอ่ะเสร็จไปแล้วหนึ่งคันนะ เอามาดูอีกคันหนึ่งแล้วกันอ่ะคันนี้แล้วกัน ที่หลายๆคนชอบนะ อ่ะ คันนี้ก็มีนะคันนี้ก็ได้นะแต่ว่ามันลุงว่ามันไม่สวยว่ะ มันไม่เหมาะครับน้องๆนี่อ่ะเป็นคันนี้เลย นี่ มา เรามาทำกันเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราเอาของ RX7 มาใส่ลองดูนะ เผื่อมันจะสวยนะทุกคนนะโหดูดิอย่างดุ มา คือชุดคือมันสวยนะรถมันสวยนะแต่ว่าแค่แบบชุดแต่งมันน้อยเกินนะ มาเรามาเปิดที่นี่ครับผมสเกิร์ตท้ายเขาเลย นี่กดปุ๊บแล้วก็เปิด GG ขึ้นมาเหมือนเดิมแล้วก็ใส่เลขนะครับผมจำเลข65ไว้ เอา65มันใส่เอ้ยหรือเอา188มาใส่นะอ่ะ188มาใส่นะผม มี155ก็ได้นะลุงจำได้อ่ะ155ของชุดแต่งอีกคันหนึ่งนะลองดูนะครับผมกดใช่ ปุ๊บแล้วก็กดซื้อนะครับผม ซื้อไม่ได้ด้วยรู้สึกว่าจะไม่ได้นะเดี๋ยวลองเปลี่ยนค่าใหม่188ดูสิกดใช่ ครับไปแล้วกดซื้อดิเอาซื้อไม่ได้ทุกคน เนี่ยมันไม่ให้อ่ะ เปลี่ยนใหม่นะทุกคนเป็น65แล้วกัน ทำไมซื้อไม่ได้หรือว่าคันนี้ทำไม่ได้นะทุกคนได้ปะ ชุดแต่งบางชุดแต่งใส่กันไม่ได้นะทุกคนนะ แต่ว่าของ X7 อ่ะมาใส่ได้นะ กดกลับไปสลับรถนะ ปึ๊บ ปึ๊บ มาไหมมาทุกคนแต่ว่า มันเป็นอย่างเงี้ย แต่ก็สวยอยู่นะ มันทะลุอ่ะทุกคนดูดิ มันทะลุอ่ะแต่ก็ได้อยู่นะ ดูดิ เอ้ยก็เฟี้ยวนะ ก็เฟี้ยวนะแต่ว่าชุดแต่ง R35 มาใส่นี้ไม่ได้นะทุกคนนะ ดูดิเดี๋ยวให้ออกไปดูนะครับ เฮ้ยก็เฟี้ยวอยู่นะ ดูดิ
Okay.
เฮ้ยสุดว่ะ ชุดแต่งของ R35 นะทุกคนไอ้ R7 นะ RX7 นะครับผมมาใส่ในซุปเปอร์คาร์ได้เลยนะได้หลายคันนะทุกคนนะเอาไปดูคันต่อไปนะผม มาดูคันนี้ก็ได้คันนี้มันมีชุดแต่งอยู่นะครับผม มาดูนะครับผมนี่ กดไปเลยนะครับผม GG ขึ้นมา ลองใส่188ก่อนนะทุกคนนะเผื่อมันทำได้นะ188นะครับทุกคน ปึ๊บปึ๊บกดซื้อสิได้ว่ะทุกคนเอาชุดแต่งของ R35 มาใส่ใน ไอ้นี่นะ บูกาตินะบูกาติ ชีรอนนะผม ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โห เอ้ามันลอยอ่ะทุกคน <laughs> โอ้ชุดแต่ง R35 แม่งแบบมันสูงมากอะทุกคนนะ ลุงว่าไม่เหมาะว่ะเดี๋ยวเอา Rx7 ดีกว่า เอา Rx7 นะครับผมมาใส่ดีกว่านะครับผม ปึ๊บนะ กดเข้าไปนะครับผมดูดิชุดแต่งโคตรเวอร์อ่ะ ใส่เข้าไปพอ65นะทุกคนนะของ Rx7 นะ นี่ถ้าจำเลขเราไม่ต้องไปหาเลยนะทุกคนนะ กดซื้อไปครับผมนี่ไปสลับรถมา ปึ๊บ ปึ๊บ มาเป็นไงโอ้ยอย่างเข้าอ่ะทุกคนดูดิ คือแม่งสุดว่ะ คือแม่งใช่ว่ะ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะเนี่ยได้เลยนะสองคันนี้ได้เลยนะ นี่ดู โคตรสุดนี่ตรงนี้ติดท่อพอดีเลยท่อเป็นตัว X พอดีเลย สวยเลยอ่ะ โอเคก็ไปทำตามกันได้นะทุกคนนะ คันนี้ลองดูดิใส่ได้ปะ <laughs> กระบะนะลองดูนะผมก่อนจะจากกันไป นี่ตัวนี้นะชุดแต่งเขานะ ปึ๊บนะครับผมเอาของเอา ไอ R35 มาใส่นะทุกคนนะ188นะ กดซื้อไปครับผมกดไปสลับรถมา ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนี่โอ้โหโคตรแม่งก็แบบแปลกๆอะทุกคนมันยังไงรถมันสูงอะ ดูดิ <laughs> โคตรฮาแต่ก็ได้อยู่นะ ได้อยู่โอเคทุกคนก็มาประมาณนี้ทุกคนนะก็ลองไปแต่งตามกันได้นะครับผม ลุงว่ามันใช่ที่สุดแล้วสองคันนี้นะ นี่คันนี้ก็โคตรเข้าแล้วทุกคนดูดิ นี่ครับชุดแต่งของ JDM นะ นี่มาใส่นะครับผม ชุดแต่งของ Rx7 นะ มาใส่โคตรเข้าอ่ะทุกคนดูดิ เข้าสุดแล้วอ่ะ อ่ะโอเค ทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็มาประมาณนี้ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนดูนะครับผมจะได้มาทำตามกันเยอะๆนะครับผมจะได้สวยๆนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็ชุดแต่งของมันเองนะ โอเค ทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับน้องๆยูฮูโคตรสวย P1 ชุดแต่ง R3 R6 R7 นะครับน้องๆโอ้ยอย่างสุดคำท้ายตัว X ด้วย สวยจัด
And his name is John C.